เช้านี้ผมก็มาขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเป็นกิจวัตรเช่นเคย แล้วก็มาอ่างเก็บน้ำที่หนึ่งครับ อยู่ที่ตำบลห้วยแก้วนะครับ อยู่เลยน้ำพุร้อนสันกำแพงขึ้นมาเช่นเคยนะ เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติ ไม่ใช่ธรรมชาติหรอก คือมันก็เป็นแหล่งที่น้ำไหลลงมาแล้วเขาทำนะครับสันเขื่อนหรือสันฝายเนี่ยกั้นนะ แล้วก็เตรียมเครื่องดื่มร้อนๆมา ที่นี่ปลาชุมนะ ปลาชุมมาก ปลาเยอะมาก นู่นนะเห็นไหม เป็นน้ำผุดๆขึ้นมาน่ะ นั่นแหละคือปลา น่าจะชะโดนะผมว่านะ เยอะ เยอะพอสมควรนะ ร้อน ก็เลยเก็บบรร